กับผม นายดาบดิเลกยิ้มใจบุญ ผู้บังคับหมู่งานดับเพลิงยี่สิบสอง กองกับการสองกองบังคับการตำรวจดับเพลิงก็ได้รับแจ้งว่ามี คนหนีจากโรงพยาบาลมาปกติเขาไม่ค่อยดี
คุณตำรวจกำลังนั่งทานข้าวอยู่ครับอร่อยเชียวมีนายตำรวจอีกคนเข้ามาทักคุณตำรวจก็ไม่รู้จักหรอกนะครับแต่เห็นว่าเป็นตำรวจเหมือนกันก็เลยคุยแต่คุณผู้ชมครับจริงๆตอนเนี้ยไม่ใช่ตำรวจมันเป็นบ้าขโมยชุดตำรวจก็มาใส่แถมกล้ามาคุยกับตำรวจจริงๆซะด้วยเออเอากับมันสิคุณตำรวจก็นะคุยไปคุยมาถูกคอกันไปอีกโอ้ยสักพักก็มีวอมาแจ้งเรื่องคนบ้าคนนี้แหละครับ
จุดสกัดจับสายตรวจสายตรวจ สังเกตชายมีอาการทางประสาทชายมีอาการทางประสาทนี้ออกจากโรงพยาบาลแต่งตัวตำรวจแต่งตัวตำรวจ
เฮ้ย เขาใส่ชุดตำรวจด้วย
เออก็เข้าใส่อยู่นั่นน่ะ <laughs> ยังไม่รู้อีกเหรอพี่
ดังกล่าวแต่งตัวตำรวจยศสิบตำรวจโท
ยศสิบโทด้วยนะ
อันแน่ยังไม่รู้อีกแน่คุณตำรวจ
เพิ่มเติม ชาย ดังกล่าว สังเกตมีไฝระหว่างคิ้ว
นั่นโอ้ พี่เด๋อชัดๆสะดุ้งเลยนี่ไงเล่าไฝเห็นสักที
เฮ้ย มึง มึง มึงแล้ว เออ กลัวดิ
ตกใจตกใจเลยครับไม่เอาไม่เล่นแบบนี้สิโถเป็นคนบ้าก็ไม่บอกหนีไปเลยพี่หนีไปเลย
เขาก็แต่งชุดตำรวจแล้วก็ได้ไปคุยเขาไปได้ยังไงผมยังงงเหมือนกัน
ขอขอบคุณในดาบตำรวจดิเรกยิ้มใจบุญผู้บังคับหมู่งานดับเพลิงที่ยี่สิบสองกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจดับเพลิงเจ้าของเรื่องคนบ้าในชุดตำรวจ